เราพามาอยู่กันที่วัดถ้ำเหง้านะคะ ซึ่งเป็น unseen ของอำเภอแม่สะเรียงเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินชมทั่วบริเวณวัดนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
ใครที่มีโอกาสมาเที่ยวแม่สะเรียงนะคะ ขอแนะนำเลยว่าจะต้องไปไหว้พระธาตุสี่จอมพระธาตุแรกก็คือพระธาตุจอมกิตตินะคะ จะดูวิวทิวทัศน์ได้รอบเมืองแม่สะเรียงเลยนะคะ นี่ต่อไปก็เป็น ตรงนี้น่าจะพระธาตุจอมทองนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ วัดจอมทองก็จะมีพระธาตุนะคะ ให้ไปกราบไหว้บูชาเหมือนกันนะคะ ดูวิวได้อันนี้เป็นวัดจอมแจ้งนะคะ ก็มีพระธาตุที่ได้กราบไหว้เช่นกันนะ แล้วก็อีกที่หนึ่งอันนี้แอบสูงนิดนึงนะคะ แถววัดพระธาตุจอมมอนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่สามารถให้ไปสักการะบูชาพระธาตุได้นะคะ ขอบคุณภาพจากอบจ.แม่ฮ่องสอนค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดถ้ำเหง้าอำเภอแม่สะเรียงนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดนะคะ ที่มาอำเภอแม่สะเรียงแล้ว ปกติเราก็จะไปเยี่ยมชมพระธาตุสี่จอมใช่ไหมคะอันนั้นคือไฮไลท์ของเมืองแม่สะเรียง แต่ว่าวันนี้ค่ะ เราพามาอยู่กันที่วัดถ้ำเหง้านะคะ ซึ่งเป็น unseen ของอำเภอแม่สะเรียงเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินชมทั่วบริเวณวัดนะคะ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะ
สำหรับเรานะคะเพิ่งเคยไปวัดนี้ครั้งแรกนะ แต่ว่าตอนที่ถ่ายเนี่ยก็คือเคยไปเป็นครั้งที่2ก็รู้สึกว้าวนะคะ ในสถาปัตยกรรมนะ ซึ่งมีการผสมผสานกันหลากหลายแบบนะ เชื่อว่าไม่ได้มีแค่แบบสถาปัตยกรรมของประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ดูก็จะมีพม่าอะไรอย่างเงี้ยผสมผสานด้วย มีพระพุทธรูปให้กราบไหว้นะคะ ซึ่ง วัดถ้ำเหง้ากับถ้ำพระเนี่ยมันจะเข้าคนละฝั่งกันนะ แต่ว่าก็สามารถทะลุกันได้มากราบไหว้พระได้นะคะ แล้วก็มาดูความสวยงามตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ถ้ำพระนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ มีพระชื่อดังต่างๆถูกบรรจุไว้ในถ้ำนะคะ ให้ไปกราบไหว้บูชาได้นะคะ อันนี้ก็ว้าวเหมือนกันเรียกว่าเป็นอันซีนสำหรับอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ เข้าไปแล้วก็เย็นสบายนะคะ ยังไงก็เชิญชวนด้วยนะคะ มาทำบุญไหว้พระกันได้ค่ะ